สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาจ่ายเงินค่าธรรมเนียมของเว็บ Etsy นะคะ เนื่องจากว่าเดือนที่แล้วนะเดือนกุมภาพันธ์ เราทำยอดขายได้ไม่เท่าค่าธรรมเนียมนะคะ ถ้าเกิดว่ายอดขายเราเยอะกว่าค่าธรรมเนียมเนี่ย เขาจะส่งเงินยอดขายให้เรา แต่ตอนเนี้ยก็คือน่ะขายไม่ได้ <laughs> ก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมการวางสินค้านะคะ 2.64 โอเค ต้องจ่ายภายในวันที่ 15 นะของแต่ละเดือน ก็คลิกที่ปุ่ม Pay Now นะ สามารถจ่ายรวดเลยก็ได้นะ 2.64 หรือว่าจะแบ่งจ่ายก็ได้นะสำหรับคนมีฐานะอย่างเราก็ต้องจ่ายหมดเลยนะคะ ซึ่งวิธีการจ่ายก็จะจ่ายผ่านบัตรที่เราได้เพิ่มไว้นะคะอ่ะมีบัตรใบไหนเพื่อนๆก็เพิ่มไปเลยนะ บัตรเครดิตที่เราเอาไว้ยืนยันตัวตนตอนแรกก็ได้นะ คือมันง่ายมากเลยนะคะ เรา add บัตรไปแล้วเราก็แค่คลิกปุ่ม submit payment นะ ใครมาดูคลิปนี้ก็มาดูขอบคุณนะที่มาดูคือมันง่ายมากนะ เสร็จเลยเรียบร้อยนะคะ <laughs> ทีนี้เราก็จะสามารถค้าขายอยู่บน Etsy ได้อย่างอุ่นใจนะคะ ก็หวังว่าเดือนนี้เราจะได้กำไรมากกว่าค่าธรรมเนียมนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์จาก Pimmy Planet Work Smart Be Rich สวัสดีค่ะ